ครับิตภัณ์ตัวต่อไปที่ผมจะพูดให้ฟังกันนะครับก็คือครีมดีหละนะครับครีมดีเลเป็นครีมสมุนไพรนะครับที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรหลายตัวนะครับมารวมตัวกันซึ่งสารสมุนไพรแต่ละตัวจะทําหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอันดับแรกก็คือสารสกัดขมิ้นชันในรูปของเคอร์คูมินอยด์เคอร์คูมินอยด์ที่เรามีนะครับเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่เราสกัดมาแล้วเนี่ย เราทําให้อยู่ในรูปของการวอเตอร์ซึ่งระกอบโคคูมนอยคือเป็นโคคูมนอยที่มีการปรับปรุงทําให้มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงน,นะครับตัวต่อมาที่ผมมีในสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดจากเปลือกมงคุดนะครับสารสกัดจากเปลือกมงคุดตัวนี้ก็จะเป็นตสารที่ช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับแล้วตัวต่อมาคือสารสกัดจากพริกนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวทํให้ที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดการอักเสบ บริเวณตรงกล้ามเนื้อนะครับหรือหรือประกวณของเอ็นหรือบริเวณของบริเวณกระดูกต่างๆก็แล้วแต่สิ่งที่ตามมาร่างกายก็จะเกิดการบวมของจุดอักเสบไอตัวเคอร์คูมินยจะทำหน้าที่อันดับแรกคือไปยับยั้งการอักเสบด้วยการไปยับยั้งการหลั่งของสารใสตัวไข่เส้นอินเตอร์ลิวคีนะครับหลังจากที่เคอร์คูมินยยับยั้งแล้วเนี่ยเกิดการยับยั้งของเคอร์คูมินยยังไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะนํามาสู่ของการเกิดการอารักเสบในเรื่องของการหลั่งสารพวกประเภทไขมันเช่นพวกคอกทูนะครับพรคอกทูเราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดแอลฟาเมนโกสตนนะครับมาช่วยยับยั้งตรงนี้ต่อนะครับนอกจากจากนั้นเราก็มีพริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราสกัดได,ได้ได้เป็นพวกสารแคปไซซินสารแคปไซซินก็จะทำให้เกิดการเนี่ยเอ่อเซอร์กูเลตของเลือดเนี่ยได้ได้ได้ดียิ่งขึ้นทําให้ลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยลดอาการปวดได้อีกด้วยนะครับ เนื้อครีมของเราที่เราที่เราทํามานะครับเราทํารูปของนาโนนะครับทำรูปของนาโนเรียกเป็นคัสได้ดูนิดหนึ่งนะครับไอ้รูปของนาโนเนื้อครีมเราจะเป็นเนื้อครีมที่ดีมากแล้วก็กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นจะหอมแล้วก็มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแค่เราลูบไล้ไปปุ๊บเดี่ยวมันก็จะซึมไปหมดแล้วนะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มันสามารถซึมลึกไปยังชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบทาให้ลดการอักเสบได้อย่างได้ผล ตัวนี้นะครับยังดีต่อพวกสัตว์แมลงสักราตรีผมเคยนําตัวนี้นะครับไปทดสอบที่โครงการหลวงที่ดอยอินทนนท์ปรากฏว่าที่นั่นนะครับจะมีแมงตัวนี้ก็เรียกว่าตัวคุนตัวคุนมากัดวะน,น,นะครับคือคนระเดินคุ้นกัดก็จะบวมเป่งแล้วก็บังคนแท้ก็ขาจะลายทั้งขาเลยนะครับหลังจากนั้นผมได้นอนนครีมตัวนี้มาทดสอบให้กับผู้ป่วยคือคนที่ถูกตัวคุ้นตัดกัดคนที่ถูกกัดไปแล้วอาการบวมเป่งก็จะบวมมากหลังจากทาเคอร์คูมตทาลีแลคครีมตัวนี้เข้าไป ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาการบวมก็ค่อยยุบลงส่วนอีกลายหนึ่งคือเป็นแม่บ้านในโครงการหลวงซึ่งขณะนั้นกาลังถูกตัวคุ้นกัดเหมือนกันหละังจาะกกัดเสร็จปุ๊บเราใช้ครีมรีแลคเนี่ยทาเดี่ยวนั้นเลยปรากฏว่ามันลดอาการอักเสบไม่ให้เกิดขึ้นนะครับข้อเสียของสารตัวนี้มีอยู่นิดเดียวหนึ่งเนื่องจากว่ามีสารกัดของสารกระมิชนกระมิให้มม่มีสีเหลืองแต่ก็มีเพียงนิดเดียวเองแล้วข้อที่2มันมีสารกัดจากพิก เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้สร็จแล้วนะครับเราควรจะล้างมือให้สะอาดเพราะว่าถ้ามือของเราไปสัมผัสกังจุดอ่อนเนื้ออ่อนกับผิวหนังเนี่ยจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นะครับนี่คือของดีตัวหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราเอาไวนะ้ที่นี่นะครับ